สวัสดีครับ วันนี้มา Unbox แกะกล่อง Hoka Cielo X หนึ่ง ครับ ก็มาแกะกล่องกันเลยนะครับ มาแล้วครับ Hoka Cielo X หนึ่ง ไซส์ สิบ ยู เอส ยี่สิบแปด เซนติเมตรนะครับ ราคาป้ายอยู่ที่ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท คู่นี้ผมซื้อมาจากร้าน ยู บี Runner นะครับ ที่ อุบลราชธานีผมสั่งมา แล้วก็มันมีส่วนลดอยู่ สิบเปอร์เซ็นต์ เหลือราคา แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับ นะ กล่องของเขาก็เหมือน Hoka รุ่นทั่วไปนะครับ ก็ ไม่ได้มีความพิเศษอะไร สิบ สิบ ยู เอส ยี่สิบแปด เซนติเมตรนะครับ คู่นี้มี drop อยู่ที่ เจ็ด มิลลิเมตรนะครับ เป็น มีมิติของส้นเท้า สี่สิบ นะครับ แล้วก็ด้านหน้า สามสิบสาม มิลลิเมตรนะครับ สวยนะครับ ตัวจริงสวยมากเลย ดูดีครับ ในสเปคคร่าวๆเนี่ยที่ผมรู้คือเขา ใช้โฟมเป็น พี แบ็ก นะครับ สองชิ้น สองชั้น นะ แล้วก็มี แผ่นคาร์บอนเขา ใช้ชื่อว่า Wing Carbon อะไรสักอย่างเนี่ยครับ ก็ ยังไม่รู้นะว่าอาการเป็นไงก็ต้องลองไปสวมใส่ดู ลองไปวิ่งดูนะครับ ขอชั่งน้ำหนักก่อนนะครับ คู่นี้ สิบ ยู เอส ข้างซ้าย น้ำหนักพอสมควรเลยนะ พอสมควรเลย แต่ผมเดาก่อน น่าจะประมาณสัก สองร้อยห้าสิบ นะครับ บวกลบ บวกลบ ห้า กรัมนะ น้ำหนักค่อนข้างเยอะ ข้างซ้าย สองร้อยเจ็ดสิบ ข้างขวา สองร้อยเจ็ดสิบสี่ ขออีกรอบนะครับ สองร้อยเจ็ดสิบ สองร้อยเจ็ดสิบสี่ ก็เฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ สองร้อยเจ็ดสิบสอง กรัมนะครับ สิบ ยู เอส ยี่สิบแปด เซนติเมตร มีน้ำหนักอยู่ที่ สองร้อยเจ็ดสิบ สองร้อยเจ็ดสิบสอง กรัมนะครับ โอ้ เยอะอะ ไหวไหมเนี่ย น้ำหนักเยอะจัง แต่ก็ต้องลองไปวิ่งดูนะว่าให้ feel ยังไง ก็ มาดูรายละเอียดแต่ละชิ้นส่วน นะครับ ผ้าเป็นผ้า knit นะครับ เดี๋ยวให้ดูก่อน รอบๆ ทำออกมาได้ประณีตมากนะ สวยมาก มีรายละเอียดของ ผ้า upper ที่มีมิติ แล้วก็โลโก้ก็ ทำออกมาสวยงามดีนะครับ ดูตัวรองเท้าโดยรอบแล้วพิถีพิถันนะครับ ในการผลิต ดูดีนะครับ ชิ้นส่วนต่างๆ ชิ้นส่วนต่างๆ ดูดีนะ ดูดีมากเลยตอนนี้ โอเค upper เป็นผ้าผ้า knit นะ เดี๋ยวแป๊บ insole แกะได้ไหมโอเค แกะได้ ผ้า knit เห็น ให้ตัวได้ไม่เยอะนะ ให้ตัวได้ไม่เยอะเท่าไหร่ ค่อนข้างหนานะครับ รูพรุนเนี่ยแทบไม่เห็นนะครับ ก็ไม่รู้ว่าระบายอากาศจะเป็นยังไงเนาะ ส่วนลิ้นรองเท้าเป็นแบบกัดเสร็จทั้งนะ เป็นผ้ายืด แล้วก็เย็บ ติดอยู่กับโครงรองเท้า ทางซ้ายและขวานะครับ ด้านซ้าย และขวา เชือกนี่เหมือนเชือกพลาสติกเลยนะครับ ผิวสัมผัสเหมือนพลาสติกเลย คล้ายๆกับพวก upper ของรองเท้าบางรุ่นอะที่ว่ามันมีเนื้อสัมผัสที่ ประมาณว่าเป็นพลาสติกอะครับ ไม่มีรู runner loop เอ๊ะมีมีขอโทษนะครับ ไม่แน่ใจนะ แต่ว่าน่าจะร้อยแบบ runner loop ได้นะครับ ตรงนี้ ชิ้นส่วนอื่นๆ upper แล้ว ลิ้นแล้ว เชือกแล้วนะครับ ก็ เอาเป็นช่วงนี้แล้วกันครับ ช่วงข้อเท้าก็ เป็นยืดได้ข้างบน นิดหนึ่ง นะครับ โครงด้านใน เหมือนหนังเทียมนะครับ เห็นไหม เหมือนหนังเทียม แล้วก็มีนวมบุข้อเท้า ซ้ายและขวา ส่วน ตรงกลางไม่มีก็น่าจะเป็นลักษณะเดียวกันกับของ Rocket เอ็กซ์ สอง นะครับ คือมันจะ พอเราสวมเท้าก็มันก็จะบุ๋มลงไปแล้วก็เท้า ส่วนที่นูนสุดตรงนี้ครับ ส่วนด้านหลังเนี่ยก็จะไปอยู่ ตรงนี้แล้วก็มันก็จะเว้ารับข้อเท้าเราก็จะรู้สึกว่าล็อกข้อเท้าได้ดีนะ ถ้าเป็น โครงสร้างแบบนี้นะครับ จาก Rocket จาก Rocket เอ็กซ์ สอง นะครับที่ ผมใช้อยู่ แผ่น insole เป็นโฟมนะครับมีลักษณะเหมือนโฟม หนาประมาณสัก สามถึงสี่ มิลลิเมตรนะครับ ก็ไม่มีอะไรพิเศษ นะ แต่ผิวด้านล่างนี่ดูดีนะครับดู ดูดีครับเหมือนกับว่าเป็น วัสดุอย่างดีเลยนะครับถ้าเดาก็น่าจะเป็น Pebax อะผมเดานะอันนี้ผมเดาคือ มันดูเรียบเนียนดีนะครับผิวสัมผัสดูดี สองข้างเหมือนกันไหม เหมือนกันนะครับแผ่น insole ไม่มีอะไรแตกต่าง นะแล้วก็ โฟมเมื่อกี้พูดไปแล้วตอนต้นว่าเป็น Pebax นะครับสองชั้น บนและล่าง เดี๋ยวขอบีบดูแป๊บหนึ่ง นุ่มดีนะครับนุ่มดี มันนุ่มเด้งนะครับนุ่มเด้ง เด้งดึงดีนะ feel จริงๆก็ไม่รู้เป็นยังไงเนาะแล้วก็ ส่วนตรงนี้ส่วนด้านนอก มีการเฉาะโฟมออก นะ แต่ส่วนด้านในก็มีอยู่ ผมไม่แน่ใจว่าถ้าเฉาะด้านนอกแล้วมันจะให้ feel ยังไงนะผมจำไม่ได้ว่าผมเคยมีรองเท้าที่มัน มันเฉาะไหมนะรู้สึกจะมีนะแต่ว่าผมจำ feel ไม่ได้มันมีสามหกหนึ่ง สามหกหนึ่งดีกรี สามหกหนึ่งดีกรี Future หนึ่งจุดห้า นะครับที่ว่าเฉาะด้านนอกออกคือมันเฉาะ ไม่ใช่ไม่ใช่เฉาะสิมันเป็นโฟมแยกเลยแยกชิ้นหน้าชิ้นหลังนะ แต่ว่าของเขาเนี่ยของ Hoka เนี่ยมันเฉาะตรงนี้เดี๋ยวต้องลองดูว่ามันให้ feel ยังไงนะแล้วก็ ส่วนตรงนี้ไม่ได้เฉาะออกไม่ได้ตัดออกก็น่าจะช่วยในเรื่องของการทรงตัวความมั่นคงนะครับ มีแผ่นคาร์บอนก็ทำออกมาสวยนะแผ่นคาร์บอนเขา เป็นสีดำด้านนะครับเป็นลายคาร์บอนสีดำด้าน ส่วนพื้นยางก็ให้มาค่อนข้างเต็มนะครับแล้วก็ หนาประมาณสักสองมิลลิสองมิลลิเมตรนะครับก็ถือว่าให้มา หนาใช้ได้นะครับ เรื่องของความทนทานความยึดเกาะเดี๋ยวต้องลองเอาไป test ดูนะครับแล้วก็ ให้มาไม่สุดนะให้มาไม่สุดยางเนี่ยส่วน ส้นเท้าเนี่ยก็ไม่รู้ว่าจะวิ่งแล้วลงส้นแล้วมันจะฉลับไหมนะเราต้องลองดูนะครับ ทรงของพื้นรองเท้า มันโค้งดีนะผมว่ามันน่าจะให้อารมณ์ที่ ไหลดีครับเทดีแต่ว่าการควงขาการกลิ้งเท้า ก็ไม่รู้ว่ามันจะให้ feel แบบไหนนะครับ แผ่นคาร์บอน แผ่นของเขาน่าจะกว้างนะครับคือถ้าสังเกตตรงนี้ด้านข้าง สีดำๆเนี่ยครับแล้วก็ตรงนี้ก็น่าจะช่วย ทรงตัวช่วย balance เท้าของเราลำตัวของเราได้ดีนะผมเดาเอาแล้วก็ ด้านหน้าก็มีแค่ด้านนอกตรงนี้นะครับแผ่นคาร์บอนสีดำๆที่เราเห็น ส่วนด้านในไม่มีนะ อันนี้ก็ต้องลองไปวิ่งดูนะครับ แผ่นคาร์บอนยาวเต็มผืนแต่ว่าตรงนี้ เฉาะออก ตรงนี้ก็ทำเป็นร่อง ลึกเลยนะ ประมาณนี้เลยครับ ลึกเลยก็ไม่รู้ว่าพวกก้อนหินอะไรเงี้ยจะเข้าไปติดไหมนะ <laughs> นะครับก็ โดยรวมก็ ราคาแพงนะพูดถึงเรื่องราคาก่อนเลยราคาแพง ราคาป้ายเต็มก็ อีกสิบบาทก็หมื่นหนึ่งนะครับแล้วก็คู่นี้ก็ตีว่าซื้อมาในราคา เก้าพัน บาทก็ต้องลองไปวิ่งดูนะครับว่าคู่นี้จะให้ฟีลยังไงแล้วเดี๋ยว จะมารีวิวให้ฟังอีกทีนะครับผมโอเคครับสวัสดีครับ